นะครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยจะมีการ แถลงข่าวนะครับ ว่าโดยมีดร.เสียศักดิ์อารีราชการันยืนอยู่พร้อมกับ พลตำรวจโทชัยวัฒน์โชติมานะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ
พร้อมยัง
เลขาธิการสมาคม
เอานะ
และโอลิมปิก
พร้อมนะครับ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  เอากล้องข้างหลังพร้อมไหมครับ พร้อมไหมนะ
บรรยากาศสดๆจาก คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
เอาเงียบเงียบเลย
ผลว่าไทยเป็นประธานโอลิมปิก ไทยคนต่อไปนะคะ
เงียบหน่อยเงียบหน่อยเงียบหน่อย
เอาโอเคท่านบอกให้เงียบ
เงียบหน่อยเงียบหน่อย
พร้อมยังพร้อมได้ยัง
ครับ ในการประชุมในครั้งนี้
พร้อมยัง
นี่คือบรรยากาศสื่อมวลชนกีฬาไทยนะคะ
ในการประชุมในครั้งนี้นะครับ ผมถือว่าในวาระที่ 8 นี้ เป็นการประชุมการเลือกตั้ง ของคณะกรรมการโอลิมปิก ชุดใหม่ ที่จะดำเนินการ แต่ ประธานประชุม นะฮะ ให้ มีการ ออกเสียง นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของ นักกีฬาโอลิมเปียน ที่ส่งมาจาก สมาคมนักกีฬา ไม่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถือว่า ประธานกรรมการการเลือกตั้ง นะฮะ ไม่ได้ฟังเสียง จากผู้คัดค้านหรือจะอะไรทั้งสิ้น มีแต่พยายามคิดอย่างเดียวที่จะดำเนินการให้ ตาม ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายคือฝ่ายของท่านของทางท่านพิมล นะฮะผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง นะ ก็เลยต้องมา บอกกับพวกเราว่าทุกคนว่า วันนี้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมว่า มันไม่สมควรและก็ไม่ควรทำที่จะเป็นลักษณะไม่โปร่งใสอย่างนี้ ต้องรับฟังในเรื่องของการคัดค้านในเรื่องของอะไรต่างๆได้ด้วย และนี่ พอให้มีการนับองค์ประชุมก็ไม่ยอมนับ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าในเรื่องของการประชุม ในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะแน่นอนนะครับ ผมถือว่าผมยังเป็นเลขาธิการ คณะกรรมการโอลิมปิกอยู่นะฮะ ตั้งแต่นี้จนถึง มีการแต่งตั้งใหม่ การรับรองมาจาก IOC การอะไรต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่ถูกต้องและ น่าจะเป็นโมฆะในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ท่านคะแสดงว่าวันนี้ไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นแน่นอน
ก็คิดว่า ในสิ่งที่เขาก็ดำเนินการอยู่ตอนนี้นะฮะ มันไม่ถูกต้องและไม่โปร่งใสนะฮะ ในเรื่องของนักกีฬาโอลิมเปียนที่มีการ ให้ส่งมาเนี่ยคนใหม่เนี่ย มีสิทธิ์ ที่จะเข้ามาในเรื่องของการที่จะมา ให้เอาออกเสียงเนี่ย ในช่วงตอนบ่ายแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นคนเก่าที่ดำเนินการอยู่ นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางด้าน ฝ่ายตรงข้ามฝ่าย ที่สนับสนุนของคุณสุชัยเนี่ยเขาคัดค้านเรื่องนี้อยู่ แต่ก็ทางประธานคณะกรรมการเลือกตั้งไม่ฟังนะฮะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ คิดว่าวันนี้ ทางเราเนี่ยทางฝ่าย ของคุณสุชัยเนี่ยได้ walk out ออกมาหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่า มันก็จะเป็นเสียงหนึ่งที่จะเห็นชัดเจนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ถูกต้องและเป็นโมฆะแน่นอนครับ
ท่านครับท่านหมายถึงว่าตัวแทนนักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยไม่ถูกต้องเนี่ยไม่โปร่งใสเนี่ยขอคำอธิบายหน่อยครับว่าไม่โปร่งใสยังไงครับ
คือ สมาคมกีฬาโอลิมเปียนเนี่ยเป็นสมาคม
เก้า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 มาไหมครับ
ที่จะ ส่งนักกีฬามาแต่ละ นะฮะ แต่ละครั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้แต่คนเดิมเนี่ยเขายังมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงอยู่แต่เอาเสียงใหม่มาดำเนินการมาออกเสียงเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางคณะกรรมการยังไม่ได้รับรองไม่ได้อะไรทั้งสิ้นไม่ นะฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ ถ้ายังไม่ได้รับรองนะนักกีฬาใหม่ที่จะเข้ามาเป็นกรรมการเป็นบอร์ดหรือออกเสียงได้เนี่ยมันต้องได้คณะกรรมการต้องรับรองก่อนแค่นั้น
ถ้าข้างในยังดำเนินการประชุมต่อครับท่านจะทำไงต่อ
เก้าเก้า เก้า
เราก็คงคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ คิดว่าไม่ถูกต้องและไม่โปร่งใสเพราะฉะนั้นตรงนี้ คงจะต้องยื่นหนังสือไปยัง ที่ ในเรื่องของ IOC ก็ดีหรือเรื่องของศาลปกครองเรื่องของอะไรต่างๆก็คงจะต้องทำในลักษณะนั้นขึ้นมานะครับ
ครับ คุณนครับล่าสุดครับ เห็นว่าข้างในที่ประชุมครับ บอกว่างดนักกีฬาโอลิมปิก2คน ออกเสียงแล้วเนี่ยเราจะยังไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้ามีการ walk out ออกมาแล้วเนี่ย เสียงในที่ประชุมก็ไม่มีอยู่แล้วนะฮะไม่ครบองค์ประชุมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เพียงว่าทำไมไม่ถึงรับองค์ประชุม นะฮะ และ จะบอกว่า นักกีฬาเดิมหรือนักกีฬาใหม่ นะฮะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ โอเคผมไม่ว่ากันแต่เขา walk out ออกมาแล้วในส่วนนี้ก็น่าจะ ฟังเสียงคัดค้านของ นะฮะสมาชิกด้วยนะครับ
ท่านครับในที่ประชุมครับมีตัวแทน IOC อยู่แล้วอย่างเช่นคุณหญิงปัทมาท่านได้มีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างครับได้แจ้งกันในที่ประชุมไหม
คุณหญิงปัทมาเนี่ยชี้แจงกับผมมาแล้วว่า ในเรื่องของการที่จะเลือกของนักกีฬาโอลิมเปียนเนี่ย มันต้องมีหนังสือออกมาให้ชัดเจนก่อน นะฮะ ไม่ใช่มาส่งมาโดยลักษณะว่ามากระทันหันลักษณะนี้ไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นทาง IOC ก็บอกแล้วว่า ไม่ถูกต้องนะฮะ แค่นั้นเอง
ท่านครับขออนุญาตครับจำนวนสมาชิกที่ walk out ออกมา มีเท่าไหร่
ผมไม่ทราบนะผมคิดว่าน่าจะมีประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ นะฮะเพราะถ้าไม่ครบองค์ประชุมได้รับองค์ประชุมใหม่ ก็ถือว่าไม่ครบองค์ประชุม
เท่ากับวันนี้ยืนยันว่าการเลือกตั้งไม่มีเกิดขึ้น แล้วก็วันนี้ต้องไปจัดตั้งใหม่ถูกไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าจะลงเลื่อนก็ต้องเลื่อนภายในเดือนนี้ภายในสิ้นเดือนนี้นะให้เสร็จ นะฮะเพราะว่าหลังจากสิ้นเดือนนี้แล้วเนี่ย มันก็ขัดกับ รัฐธรรมนูญของโอลิมปิกครับนะฮะ
ท่านคิดว่าที่เขามีปัญหาลักษณะนี้เพราะว่า คะแนน มันสูสีกันใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าคะแนนจะสูสีหรือไม่ได้สูสีแต่การเลือกตั้ง มันต้องโปร่งใส นะฮะมันต้องโปร่งใส ไม่ใช่มาเข้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือจะ มาเอ็นเอียงอยู่ฝ่ายใดไม่ได้นะฮะ เราเลือก ประธานกรรมการการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย คนที่เป็นประธานการเลือกตั้งจะต้องโปร่งใสและไม่ใช่ นะฮะมีอคติต่อฝ่ายตรงข้ามนะครับแค่นั้นเอง ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งและเราเห็นว่าทางฝ่าย นะฮะทางคุณสุชัย ก็คัดค้านขึ้นมาแต่ไม่รับฟัง
ขอชื่อท่านประธานในการเลือกตั้งหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นใครครับ
ท่านเจริญ วัฒนสินครับ
หลังจากเรื่องนี้ค่ะที่คิดว่าไม่โปร่งใสค่ะทางคณะกรรมการนี้จะมีการดำเนินเอกสารหรือไปแจ้งทางไหนไหมคะให้มาตรวจสอบเรื่องนี้
ก็ IOC มีอยู่แล้วนะฮะ IOC ก็มีตัวแทน IOC อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ IOC เนี่ยเขาจะพิจารณาเลยว่าโอเควันนี้ ถ้ามีการ walk out หรือมีอะไรทั้งสิ้นอะไรต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าไม่ถูกต้องและไม่โปร่งใสแน่นอน
โอเคไหมครับ
โอเคนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ไม่รู้นะคะว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นหรือเปล่าสำหรับ
นักกีฬา
ประธาน กรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคะเมื่อสักครู่เป็นพลเอกวิชญ์เทพ
เราจะรอแก้วพงประยูนนะครับ
เป็นบรรยากาศของ
จะแถลง
โอลิมปิกแห่งประเทศไทย มาฟังในมุม
พร้อมยังพร้อมหรือยัง
พี่แก้วสวัสดีค่ะน้องพี่แก้วสวัสดีค่ะพี่แก้วขอสินะ อันนี้เป็น
มีเก้าอี้ให้แก้วยืนหรือเปล่า
เรา มาฟังของในมุมของนักกีฬา
ในทีมแล้วนักกีฬา
แก้วพงประยูนนะคะ
ไม่ใช่มันสูงไป
เอาช่องห้าใช่ไหมลูกนักกีฬาโอลิมปิก
ไอ้ อันนี้เขาเลือกมาใหม่เนี่ยก็เป็นฝ่ายเขาทั้งหมด
แก้วจะเป็นตัวแทนของ กีฬาโอลิมปิก มา แถลงข่าวด้วยนะคะ
เดิมแบบของเดิม
พร้อมนะโอเคอ้าว เชิญแก้วแถลงเลย
นี่บรรยากาศ
ครับก็คุณได้เลยใช่ไหมครับครับก็สำหรับผมนะครับก็เป็นตัวแทนของนักกีฬานะครับ ที่มีหนังสือส่งมาถึงตัวผม ที่เป็นหนังสือที่ถูกต้องด้วยครับ ที่ทางโอลิมปิกส่งไปให้มีสิทธิ์ในการโหวตออกเสียงในการ เลือกประธานในครั้งนี้ครับ แต่ว่าพอมาแล้วไม่รู้ว่าเกิดเหตุขัดข้องอะไร ก็คือเหมือนกับ ตัดสิทธิ์ผม ก็ไม่ ดูมันเหมือนกับ ทำไมต้องตัดสิทธิ์เพราะว่าหนังสือก็มีถูกต้องทุกอย่างหนังสือก็มีนะครับ ถูกต้องทุกอย่างครับ แต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ในการโหวตออกเสียงในการเลือกครั้งนี้ครับ ก็ไม่ทราบด้วยเหตุอะไรครับ
แก้วครับคือวิวได้แจ้งอะไรแก้วไหมครับวิว
มีใครแจ้งอะไรเราไหม
ไม่มีใครแจ้งอะไรเลยครับ
คืออย่างนี้แก้ว ในประเด็นของนักกีฬาเนี่ยมันต้องเป็นสมาชิกของสมาคมนักกีฬาแก้วได้เป็นสมาชิกไหมครับ
เป็นครับ
แล้วได้มีการประชุม
ตอนประชุมหารือก็ไม่ได้ประชุมแต่ว่าจะมีหนังสือมีแล้วก็จะโทรหากันตลอดครับเพราะว่าผมติดภารกิจ ทำทีมมวยอยู่ที่ปากสามครับ
ทราบมาว่าเขาได้โหวตกันแล้วไม่ใช่เหรอครับสองคน แล้วก็ทางเมื่อสัปดาห์2 สัปดาห์ที่แล้วเขาโหวตและตัวแทนนักกีฬา ซึ่งก็เป็น เทวินหานปราบกับนักยิงปืนอีกคนหนึ่ง
ธัญญา
ธัญญาใช่ไหมฮะแล้ว มันการโหวตครั้งนั้นเป็นยังไงครับคิดว่า นักกีฬาได้เลือกกันเองไหมครับ
ไม่ครับอยู่ที่ทางคณะกรรมการเขาจะตั้งขึ้นมามากกว่าครับว่า
ครั้งที่แล้วแกได้ไปร่วมประชุมไหมครับ
ครั้งที่แล้วผมได้มาประชุมครับ
ในธรรมนูญโอลิมปิกเขียนว่าเป็นการเลือกจากนักกีฬากันเองนะครับไม่ได้มาจากการแต่งตั้งของคณะกรรมการโอลิมปิกนะครับ
ก็ตอนนี้ผมก็คือสำหรับผมนะครับ ผมก็คือผมมาตามหนังสือที่ทางติดส่งให้ผมใช่ไหมครับ ก็บอกว่าผมมีสิทธิ์ ในการเลือกในครั้งนี้มีการโหวตในครั้งนี้ แต่พอมาถึงแล้ว ก็ ไม่สามารถที่จะโหวต อาจจะ เขาบอกว่าหมด นะวาระประมาณนั้นครับ
หนังสือเนี่ยเมื่อไหร่ครับ หนังสือออก
บุคคลครับบุคคล
นี่ครับหนังสือออกได้เลยครับ นี่ครับ
ลงนาม
ลงนามเป็น ท่าน พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาครับ
วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 12 มีนา 2568 ครับ
อ่านรายละเอียดได้นะเป็นตัวหนังสือ
ครับนะครับก็ ในหนังสือนะครับผมอ่านให้ฟังนะครับ ก็เขียนว่า ขอ เชิญประชุมสามัญใหญ่ ประจำปี 2067 นะครับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเรียนร้อยเอกแก้วพงประยูร เราบอกว่า เพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญข้อบังคับของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย กำหนดประชุมสามัญใหญ่ ประจำปี 2567 คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันอังคารที่ 25 มีนาคม 2568 เวลา 09.30 น.ณ ห้องประชุมคณะ กรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยถนนศรีอยุธยาครับ แล้วก็ลงนามว่าขอแสดงความนับถือท่านพลเอกวิชญ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาครับ
ตามหนังสือนี้หนังสือแค่เชิญร่วมประชุมถูกไหมครับเพราะว่าตามหลักแล้วพี่แก้วยังอยู่ในคณะกรรมการมาร่วมประชุมแต่พอเข้าวาระที่8ก็ต้องหมดวาระไปตามวาระหรือเปล่าครับอันนี้ผมแค่
ครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมวาระผมก็ยังไม่หมดนะครับเนี่ยก็เพิ่งหมดก็น่าจะมีสิทธิ์ ในการ เนี่ยหนังสือก็มีนะครับเนี่ยดูได้เลยครับ ตรวจสอบได้ครับ
โอเคครับ
ครับ
ค่ะนี่คือ บรรยากาศ
รู้ใช่ไหมรู้แต่ไม่ได้ร่วม
ผมติดภารกิจ
โอเคแต่รู้รับทราบว่ามีการประชุม
เอ้ยผมเรามีสองคนใครนักแก้วกับใครนะ แก้วกับใครที่เป็นนักกีฬา ที่มีสิทธิ์ เล็กใช่ไหมแล้วก็อ๋อเขาจะเอาผลการเลือกตั้งสองคนมาเลือกใช่ไหมซึ่ง จริงๆแล้วมันต้องเข้าที่ประชุมก่อนนะโดยหลักใช่ไหมให้รับรองก่อนแต่เขาจะ ไม่ให้สิทธิ์เราเลยสองคนเลย เอ้า เราจะเอาสิทธิ์สองคนนู้น ที่เป็น
เรื่องใหม่ตั้งแต่
เทวินหันปากกับธัญญา
นักยิงปืน
อ๋อ โอเค โอเคโอเคอ่ะ แก้วก็ ตีรถเปล่ามานะแก้ว อ๋อนี่เขาจะประชุมเนี่ย เขาจะประชุมต่อไม่เป็นไรเขาเปิดมาก็ถ่ายนิดหน่อยแถมหน่อย แล้วเขาจะประชุมเรื่องอะไร
ก็นั่น
ต่อเขาจะเลือกไหม เป็นไงเอกเขาจะเลือกเลย
น่าจะ
อ๋อ เฮ้ย นี่เขาประชุมเลือกเลยเว้ย
เลือกเลย
มันก็ดูประเด็นตั้งกระดานแล้วนะ
ตั้งกระดาน
สนุกกันดี
สนุกกันดีครับตอนนี้
ลงละครลง
ยิ่งกว่ารัฐสภา
ลงละครลงหนึ่ง เหมือนกับรัฐสภา
ดีครับครับโอเคนะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว